สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับอาจารย์แอนอีกแล้วจ้า วันนี้จะพามาแซ่บส้มตำนะคะ วันนี้ตำเป็นมะละกอใกล้สุกมะฮุงเหิมค่ะพี่น้องมะฮุงเหิม แล้วก็มีหมูกรอบด้วย หมูกรอบน่ากินมาก แก้มด้วยผักกาดแก้วและขนมจีนอบแห้งสูตรอาจารย์แอนอีกเช่นเคยจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นเผาหัวกันก่อนจ้า น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยจริงๆ <laughs> หมักหุ่งเฮิม หรือมะละกอแก่จัดใกล้สุกค่ะพี่น้องคะตำใส่หมูยอ แซ่บอร่อยมาก วันนี้นึกอยากกินแซ่บบ่มีคำบรรยายผักกาดแก้วอะกรอบกรอบอืมอืมแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินโดนแล้วเดี๋ยวนี้โพสต์คลิป stream ก็จะไปขึ้นเป็นคลิปเรียวอะเจ๊บางคนก็บอกว่า คลิปไม่ถึงเก้าสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีครึ่งเขาจะตัดไปเป็นคลิปเรียวสองนาทีกดเข้าไปก็เป็นคลิปเรียวพี่น้องไม่ต้องตกใจรายได้ยังอยู่ใน stream เหมือนเดิมยังเป็นรายได้ยอดเหรียญของ stream เหมือนเดิมไม่ต้องตกใจลงไปโลดแล้วระบบมันดีมันก็กลับมาดีเองจ้ะพี่น้องจ๋าโพสต์ตรงช่องคนคิดอะไรอยู่คือเก่าน่ะอืมเส้นเฮ็ดอัวรั่วอยู่ ฟิน ฟินเวอร์พี่น้อง ผักกาดแก้วพี่น้องโอ้ยอยากยัดคำใหญ่ๆเลย อืม ชอบกินผักอยู่แล้ว อืม มันแซ่บเพราะทุกอย่าง คลิปอาจจะยาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปสั้นก็บ่ได้ ต้องลงคลิปยาวๆ อืม แซ่บแห้ง ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บ ตำบักหุ่งเหิ่มบ่ต้องใส่น้ำตาลมะละกอหวานอยู่แล้ว แซ่บหลายพี่น้อง ได้กินสิ่งที่เราชอบโคตรมีความสุขเลย ดูนะ หมูกรอบกับพ่อหมูกรอบ เป็นแต่แซ่บเนี่ย ขออภัยในความแซ่บด้วยพี่น้อง หมูกรอบกับส้มตำ number one